Love at First Bite วันนี้พามาวัดไผ่โรงวัว จริงๆเราจะไปตลาด รอสอร้อยยี่สิบสอง ก็คือตลาดบางหลวง วันนี้เรามาเลียบคลอง ชมความสวยงามของดอกไม้
มาบันลือ
คลองพญาบรรลือ วันนี้เสือลุงออดเสือเจ๊แต๋ววันนี้ชมความงามได้อย่างเต็มที่ น้องเสืออั๋นเป็นไงบ้างสวยไหมตรงนี้
สวยค่ะเฟื่องฟ้าหลายสีมาก
เป็นไงเสือสูงเป็นไงวันนี้
ไม่
ค่อยอะไรยังชั่ว
ไม่ต้องเจอสิบล้อ กลัวสิบล้อค่ะ ระวังรถข้างหน้านะคะ
นี่คือเฟื่องฟ้าสวย
โอ้ดอกไม่นี่เต็มไปเลยนะสองข้างข้างทาง นี่ ไว้พื้นที่ไว้ให้ ระวังรถรถเดินเข้ามาหน่อย
ข้างทาง นี่คือคลองพญาบรรลือ เฟื่องฟ้าที่นี่สวยมากสีสันงดงาม
แสง มาเย็นมันออก
เป็นไงเสือเจ๊แต๋ว สวยไหม
มากมาก เลยค่ะเลยวัดไผ่โรงวัวแล้ว
นี่เสือลุงออด ถนนสายนี้เลียบคลองพญาบรรลือนี่ มีเฟื่องฟ้าสีสดใส สวยงามเป็นอย่างยิ่ง ว้าวสวยจริงๆ สีสดใสมาก
เรามาเปิดเส้นทางใหม่จะประทับใจตลอด ไม่ผิดหวัง